สวัสดีครับเนชั่นทันข่าวค่ำพบกับผมยุคลชนข่าว ยุคลชนข่าวกับเนชั่นทันข่าวค่ำในวันนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมเฝ้าหน้าจอให้ดีๆเลยนะครับเราจะมีการถ่ายทอดสถานการณ์สดๆนะครับมาจากสนามบินสุวรรณภูมิพี่น้องประชาชนคนไทยกลุ่มที่2จำนวน19คนนะครับจะเดินทางกลับมาถึงมาตุภูมิหรือกลับมาถึงที่บ้านด้วยความปลอดภัยนะครับสถานการณ์ที่สนามบินสุวรรณภูมิล่าสุดเนี่ยเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนนะครับรวมไปถึงรายละเอียดตัวเลขอัปเดตล่าสุดเพราะการสู้รบระหว่างอิสราเอลกับกองกำลังฮามาสณขณะนี้ขออนุญาตเรียนตามตรงนะครับสถานการณ์เนี่ยส่อเค้าว่าจะรุนแรงมากขึ้นโดยเฉพาะการโจมตีของอิสราเอลเหมือนกับว่าสิ่งที่เขาประกาศเอาไว้ว่าจะทำการปิดจ็อบสงครามในครั้งนี้เนี่ยนะครับมันอาจจะใกล้เข้ามาถึงแล้วก็เป็นไปได้นะครับคุณผู้ชมครับรวมไปถึงการช่วยเหลือตัวประกันจำนวนผู้บาดเจ็บเสียชีวิตตัวเลขล่าสุดเนี่ยเป็นอย่างไรและ ความต้องการของคนไทยในอิสราเอลตอนนี้เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆที่ต้องการเดินทางกลับประเทศไทยของเรานะครับเดี๋ยวแป๊บเดียวได้ติดตามกันอย่างแน่นอนแต่ช่วงนี้ผมมีเรื่องสำคัญมาแจ้งให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบเรายังไม่ลืมนะครับเหตุการณ์กราดยิงที่ห้างสรรพสินค้าสยามพารากอนปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับมีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมอีก1คนนะครับเป็นความสูญเสียที่น่าเศร้าใจเป็นอย่างมากนะครับผู้เสียชีวิตคนนี้พักรักษาตัวมานานกว่า10วันแต่เนื่องจากว่าอาการบาดเจ็บนั้นมีความรุนแรงเป็นอย่างมากมีผู้ใช้ Twitter คนหนึ่งระบุว่าเมื่อประมาณ 2:00 นที่ผ่านมาคุณหนุงหนิงครับหรือว่านางสาวเพ็ญทิวันมิตรธรรมพิทักษ์ผู้เคราะห์ร้ายจากเหตุการณ์กราดยิงสยามพารากอนได้เสียชีวิตลงอีก1ศพนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมรัฐมนตรีแรงงานผู้บริหารสยามพารากอนหรือแม้แต่ศิลปินชื่อดังแบมแบมก็อตเซเว่นคุณนนท์นนทนนท์นะครับแล้วก็ครอบครัวอากาเซ่ที่แวะเวียนมาดูแลตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาคุณหนุงหนิงเป็นหนึ่งในผู้เคราะห์ร้ายในเหตุการณ์ที่เด็กอายุ 14 กราดยิงในห้างสรรพสินค้าสยามพารากอนตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิต2รายแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากนะครับคุณผู้ชมครับคุณหนุงหนิงเป็นผู้เสียชีวิตรายล่าสุด